อันนี้เป็นสกอตเทปค่ะ เดี๋ยวพี่จะแกะมาให้ดู นี่คือสกอตเทปนะคะ สกอตเทป เป็นลายไข่ขี้เกียจค่ะ ไข่ขี้เกียจค่ะ อันนี้ very good ค่ะ very good very good แล้วก็อันนี้คือ แลบลิ้นหน้าแลบลิ้นค่ะ อารมณ์แบบนี้ค่ะ อันนี้รูปขี้ค่ะ รูปขี้ วิธีการเล่นพี่ก็จะ ดูนะคะ พี่ก็จะปั๊ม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  พี่ก็จะ ใส่ในนี้ค่ะ ก็จะเป็นรูปขี้แล้วใช่ไหมคะ เออ รูปขี้ นี่ พี่ก็ปั๊มใส่ไปค่ะ รูปขี้ อันนี้รูปแลบลิ้นนะคะ รูปลิ้น เดี๋ยวพี่จะปั๊มแล้วก็ใส่ลงไปนะคะ นี่พี่ปั๊มไปแล้วค่ะ เป็นรูปแลบลิ้นค่ะ เป็นตาปั๊มแบบ ปั๊มง่ายๆ เด็กๆก็คงชอบกันนะคะ อันนี้ very good ค่ะสำหรับคนที่ทำดีๆ พี่ก็จะ นี่นะคะ ปั๊มก่อนค่ะ ก็ลงในกระดาษ นี่ได้แล้ว จบคลิปความเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ